ผู้ที่สามารถถอดกายทิพย์ถอดดวงจิตวิญญาณออกจากร่างย้อนอดีตอนาคตได้จะมีลักษณะพิเศษแบบนี้เท่านั้น ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ต้องบอกก่อนว่ามนุษย์สัตว์มีกายทิพย์ทั้งนั้นกายทิพย์จะซ้อนกายหยาบทุกส่วนแนบแน่นจิตจะสั่งการผ่านกายทิพย์สู่กายหยาบให้แสดงอาการของจิตหรือเจตสิกกายทิพย์ในที่นี้จริงๆแล้วจึงประกอบด้วยจิตและเจตสิกเมื่อกายทิพย์ออกจากร่างจะมีสายใยชีวิตเชื่อมกับกายหยาบทุกอย่างมองไม่เห็นเพียงรับรู้ได้ด้วยจิตที่มีพลังจิตตานุภาพสูงหรือมีความถี่คลื่นกระแสจิตสอดคล้องกันจนเกิดการรับสัญญาณกันได้เหมือนเราจูนเครื่องเสียงให้รับความถี่ตรงกับคลื่นจากสถานีส่งทีวีหรือวิทยุนั่นแหละ การถอดกายทิพย์สำหรับปุถุชนที่ไม่ปฏิบัติธรรมจนบรรลุฌานขั้นที่ 4 คือจตุตถฌานไม่สามารถควบคุมกายทิพย์ที่มีจิตและเจตสิกให้ออกจากกายหยาบไปไหนต่อไหนได้เพราะพลังสมาธิจิตไม่กล้าแข็งพอแต่กายทิพย์จะออกจากร่างล่องลอยไปอยู่นอกเหนือการควบคุมแต่มีสายใยชีวิตเชื่อมกับกายหยาบไว้เมื่อใจลอยหรือหลับฝันกายหยาบจึงยังมีกระบวนการเมแทบอลิซึมรับรู้สิ่งที่กายทิพย์ประสบผ่านทางสายใยชีวิต เมื่อสิ้นชีวิตกายทิพย์จิตและเจตสิกจะออกจากกายหยาบสายใยชีวิตที่เชื่อมต่อกายหยาบจะขาดกายทิพย์จิตและเจตสิกพร้อมฐานข้อมูลกรรมเหล่านี้เรียกสั้นๆว่าวิญญาณก็จะออกจากกายหยาบหลังสมองหยุดทำงานแล้วน่าจะช่วงสั้นๆไม่กี่นาทีล่องลอยหาที่เกิดตามฐานข้อมูลกรรมภายใต้กฎแห่งกรรม พระอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลที่เจริญรูปฌานสมาธิได้ฌานสี่ขึ้นไปจิตจะกล้าแข็งมีพลังจิตานุภาพสูงมีอภิญญาญาณควบคุมกายทิพย์ได้เพียงเข้าสมาธิไม่ต้องหลับจะถอดกายทิพย์จิตและเจตสิกไปที่ใดก็ได้โดยมีสายใยชีวิตเชื่อมต่อตลอดเวลาจะดึงกลับเมื่อไหร่ก็ได้ กรณีหลวงปู่แหวนถอดกายทิพย์ไปนั่งสมาธิบนก้อนเมฆที่นักบินประสบเป็นกรณีตัวอย่างที่รู้จักกันดีที่จริงผู้ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิจิตจนได้อภิญญาทุกท่านทราบดีว่าสามารถถอดกายทิพย์ได้เพียงแต่ไม่พูดเพราะคนจะหาว่าบ้าเมื่อได้อภิญญาพระอริยสงฆ์หรืออริยบุคคลอาจถอดกายทิพย์ไปรับรู้เหตุการณ์ในอนาคตหรือปัจจุบันเมื่อออกจากสมาธิจึงเห็นเรื่องราวเหล่านั้นได้ นั่นคือตาทิพย์ และกายทิพย์ได้ยินเสียง ได้รับรู้ด้วยโสตก็คือหูทิพย์ ถ้าถอดกายทิพย์ย้อนอดีตลึกไปเรื่อยๆ จนถึงอดีตชาติได้ ก็คือระลึกชาติได้ องค์ประกอบของการเป็นมนุษย์ไม่ใช่มีเพียงรูปขันธ์เท่านั้น ยังมีวิญญาณขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ เวทนาขันธ์ และยังมีภาคของกายทิพย์ภายในขันธ์ว่าง การเกิดรูปร่างของมนุษย์ภายในครรภ์มารดาจะถูกกำหนดโดยร่างของกายทิพย์ในขันธ์ว่าง ลักษณะปรากฏของกายทิพย์ของมนุษย์จึงเป็นไปตามวาระกรรม อดีตสะสมของมนุษย์ตนนั้น และรูปแบบกายหยาบโดยรวมจะถูกสำเนามาจากกายทิพย์ เช่น หากรูปร่างกายทิพย์สมบูรณ์ กายหยาบที่กำลังฟอร์มตัวในครรภ์ของมารดาก็จะสมบูรณ์ตามไปด้วย แต่ถ้าหากว่ากายทิพย์ไม่สมบูรณ์ อาทิ ตาบอดขาด้วน รูปร่างการฟอร์มตัวของร่างกายหยาบในครรภ์มารดาก็จะไม่สมบูรณ์ตามที่ปรากฏเป็นกายทิพย์ เพราะว่ากายทิพย์ของมนุษย์จะได้รับโปรแกรมกรรมที่ส่งผ่านจากสังขารขันธ์ สังขารขันธ์คือส่วนที่บันทึกกรรมของมนุษย์ที่ผ่านมาในอดีต ดังนั้นเมื่อกรรมใดที่เคยไปทำร้ายผู้อื่นให้ตาบอด กรรมนั้นจะถูกบันทึกไว้ในสังขารขันธ์ และเมื่อถึงวาระที่ต้องชำระกรรมในสังขารขันธ์ โปรแกรมกรรมความสมดุลจะกำหนดถ่ายเทให้กายทิพย์ภายในขันธ์ว่างมีลักษณะตาบอด กายหยาบในครรภ์มารดาจึงไม่มีตาข้างเดียวกันกับที่เคยทำกรรมไว้ในอดีต กายทิพย์ของมนุษย์ตั้งแต่กำเนิดจะมีรูปร่างเสมือนมนุษย์ เมื่อมนุษย์ตนนั้นประกอบความดี รูปร่างกายทิพย์ยังคงเดิม คือมีลักษณะเสมือนมนุษย์ และจะมีการพัฒนาตนเองมากขึ้นตามลำดับของความดีที่ได้สะสม แต่เมื่อใดที่มนุษย์ตนนั้นได้ทำแต่ความชั่วไม่ได้ทำความดีเลย กายทิพย์ของมนุษย์ตนนั้นจะอ่อนแรงไม่มีกำลัง ส่วนที่แข็งแรงขึ้นก็คือวิญญาณขันธ์หรือเรียกว่าดวงจิตวิญญาณ และดวงจิตวิญญาณจะได้ถูกกำหนดรูปร่างขึ้นมาตามประเภทความชั่วที่ปรากฏตามลักษณะของกรรมส่วนที่เด่นชัดจากการกระทำชั่วในภพภูมิชาติกำเนิดปัจจุบัน เช่น มีรูปร่างเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก หรือเปรตเป็นต้น ใครที่มีดวงจิตวิญญาณ มีรูปร่างเป็นสัตว์ ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์ตามรูปร่างที่ก่อกำเนิดเป็นวิญญาณ ใครที่มีดวงจิตวิญญาณ มีรูปร่างเป็นสัตว์นรก ก็จะไปเกิดเป็นสัตว์นรก และใครที่มีรูปร่างดวงจิตวิญญาณเป็นเปรตหลังจากความตายสภาวะเป็นเปรต การเกิดเป็นมนุษย์ ธรรมชาติได้กำหนดให้มีกายทิพย์ก่อน เพื่อการแก้ตัวทำดี หรือส่งเสริมให้ทำดีเพิ่มขึ้น หากไม่ทำดีต่อเนื่อง กายทิพย์จะอ่อนกำลังลง ไม่สามารถควบคุมกายหยาบได้ ส่วนที่เป็นดวงจิตวิญญาณ จะถูกกำหนดขึ้นมาและแข็งแรง คล้ายเป็นผู้กำหนดพฤติกรรมของกายหยาบ แทนกายทิพย์ มีผลทำให้ร่างกายหยาบนั้นกระทำความชั่วหนักยิ่งกว่าเดิม หลังจากดับรูปขันธ์แล้ว ดวงจิตวิญญาณจึงถูกนำส่งลงนรกไป สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะอวิชชาคือความไม่รู้ ห่อหุ้มเอาไว้ ไม่รู้จักทุกข์ เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่ได้นำมาพิจารณาให้ถ่องแท้จริงๆจังๆ ว่าทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องมาเกิดอีก และก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ตรงไหน ทำอย่างไรถึงจะดับทุกข์เหล่านั้นได้ และหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์เป็นอย่างไร ก็ไม่เคยรู้จัก ความไม่รู้นั่นเองเป็นภัยอันใหญ่หลวงของชีวิต เพราะจะทำให้หลงไปยึดติดในคน สัตว์ สิ่งของ สังขารร่างกาย ทั้งที่เป็นของตัวเองและของคนอื่น แล้วเผลอไปทำบาปอกุศล จนเป็นเหตุให้พลัดตกไปในอบายภูมิ ทำให้เวียนวนกันอยู่อย่างนี้เรื่อยไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ